อ่ะพี่สนจ๋าช่วงนี้หลายคนแซวว่าแบบหน้าตาสดใสนะ
ช่วงนี้จริงๆผม lean ลงครับผมผอมลง
เออตั้งใจหรือยังไงแบบ
คือออกกำลังกายเยอะครับช่วงนี้ แล้วก็แบบเราไม่ได้โฟกัสว่าเราอยากตัวใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะก็
ไม่ได้ ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรใช่ไหมคะเป็นการ
จริงๆมีจริงๆมีละครนะครับมีมีละครที่กำลังจะถ่ายเรื่องถัดไปของพี่ชอตนะฮะก็ จริงๆหน้าเดฟๆมันเข้ากล้องได้ดีกว่าครับผมอ่า
lean ลงไปเยอะไหมครับ lean ลงไปเยอะไหม
ก็ปกติผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้าช่วงนี้เจ็ดสิบสองนะครับ
แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะคะ
มันมันหน้ามันเป็นโครงมากขึ้นไงผมก็ไม่รู้ว่ามันมันหน้าเป็น เป็นกระดูกเกินไปหรือเปล่านะฮะ
แต่พอลองเข้าลองมองในมุมกล้องแล้วโอเคไหมคะออกมา
คิดว่าในมุมกล้องในกล้องน่าจะโอเคครับครับผม ดูผอมลง
มีคนทัก
แล้วพี่ชอตว่าไงบ้างคะ ทางทางพี่ชอตเขาว่าไงบ้างคะกับการที่แบบเออตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อโปรเจกต์
คือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น จริงๆก็แบบเราก็กินเรากินคลีนอ่ะนะฮะก็เลยมันมันอ้วนยากอยู่แล้วครับ
มีคนทักเยอะไหมคะสนการการเปลี่ยนแปลงรอบนี้
มีคนทักเยอะหลายคนก็บอกว่าไปทำอะไรมาแบบ หุ่น เหมือนชะลูดหูปิดตาครับผม เราก็แค่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ออกกำลังกายปกติแค่เรากินคลีนขึ้น นะฮะเรากิน healthy ขึ้น
คือเราคุมในส่วนไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
จริงๆผมไม่ได้คุมแคลอรี่หรืออะไรเลยนะครับผมแค่กินอาหารที่มาจากธรรมชาติกินผลไม้กินสเต็กกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หลายคนก็แซวว่าแบบว่าพี่สนแบบสวยขึ้นอย่างนี้เพราะว่าแบบ in love อยู่
อ๋อ in love มันน่าจะน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ
ไม่มีใช่ไหมสรุปยังไม่ยังไม่ได้ in love อะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ก็ก็เราก็มีคนคุย
อ่า
มีคนที่ดูแลดูกันไปครับ
ไม่ได้ยินครับ
บอกว่ามีคนคุยอยู่มีคนดูแลอยู่
มีคนคุย
เออทำไม ไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่สน
หลายคนแบบรอลุ้น
คือผมไม่ได้ปิดนะแต่ก็ไม่ได้เปิดแบบแบบว่าต้องประกาศว่าเป็นใครมาจากมาจากไหนเพราะว่าเขาเป็นคนนอกวงการนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติเขาไม่อยากให้คนไปจับจ้องเขาไปอะไรกับเขาเยอะนะครับก็จริงๆผมไม่ได้ปิดเลยนะฮะคือถ้ามา follow ผมหรือว่าเห็นผมเนี่ยตามสถานที่ต่างๆก็เห็น เห็นอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างไรคนก็เห็นว่าเราพาไปดูมวยด้วยพาไปเล่นเซิร์ฟด้วย
อ่าครับผมนั่นแหละครับก็ถึงบอกว่าไม่ได้ปิด
ก็คือคนก็คือคนนั้นใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพอคนแบบว่าตอนแรกยังไม่รู้ว่าคนไหนแต่พอไปจับเทียบรูปกันนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างว่าพอตามสืบจนรู้ว่าเป็นใคร
คือเรารู้สึกว่าเราโตแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องมาปิดบังหรือว่าแล้วคนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมสบายใจ ถ้าคนเห็นว่าอยู่กับผมเขาก็รู้สึก คือรู้สึกภูมิใจอะไรเงี้ยภูมิใจภูมิใจที่เขามีเขาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
จริงๆ activity ที่เราเล่นเขาสามารถทำด้วยได้ไหมอย่างเล่นเซิร์ฟเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ที่เข้ากันได้เพราะว่าเขาทำ activity แทบทุกอย่างกับผมไปเล่นเซิร์ฟเล่นสโนว์บอร์ดหรือ
เออ
ต่างๆนะครับเขาก็เล่นได้หมด
ชอบอะไรเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นแนวแนว ออกกำลังกายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สิ่งที่เราเล่นมันหนักหมดเลยนะ สิ่งที่เราเล่นมันหนักหมดเลยนะกีฬา
ก็หนักแต่ว่าเขาเปิดใจไงเขาเป็นคนเปิดใจที่จะลองอะไรเงี้ยเราก็อยากได้คนที่แบบไปลุยกับเราได้ผมผมชอบเป็นคนชอบกีฬาลุยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เราไม่ห่วงใช่ไหมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเซ็กซี่
ถามว่าห่วงไหมคือผมรู้สึกว่ามันโตๆกันแล้วอ่ะ คือของแบบนี้มันอยู่ที่อยู่ที่ใจถ้าใจเขาอยู่เขาก็คงอยู่แหละ ไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรมากมายถามว่าห่วงไหมมีคนมาคือเวลามีคนมาจีบหรืออะไรอ่ะคือมันทุกอย่างมัน เราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ได้อะไรที่รู้สึกไม่ดีหรืออะไร
ต่าง ต่างฝ่ายต่างมี limit กันเองไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็คือต่างคนต่างรู้ดีกว่าว่าแบบเราควรปฏิบัติตัวยังไงครับผม
แบบนี้เรียกเรียกสถานะว่าว่าว่าแฟนได้ไหม
ก็จะดูกันไป
เรียกว่าคนคุยแบบ
คนคุย
อ่าคนเขาศึกษาคนศึกษา
อะละ อะแล้วแล้วเขาห่วงเราไหมเพราะเราก็เซ็กซี่เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้สิ ก็อาจมีบ้างมั้ง
เออ
<laughs>
เขามีมาแซวๆไหม
ก็แซวๆไม่ครับเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเนี้ยครับ
เพราะเราก็เอะอะถอดกันนะ
อ๋อเนี่ยทะเลภูเก็ตอยู่ ก็ผิด
อยู่ภูเก็ตบ่อยช่วงที่ผ่านมาไปภูเก็ตบ่อยมาก
จริงๆอย่างที่พอเราอยู่ภูเก็ตความที่ตอนก่อนหน้านี้เราอยากจะซื้อบ้านอยู่ที่นั่นเรายังมีความคิดตรงนั้นมา
คือต้องทำเงินก่อนนะ รู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากอยู่ครับคือแบบเป็นชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ สบายๆ slow life ก็น่าอยู่ครับ ถ้าเป็นถ้าอนาคตมีเงินเพียงพอก็อยากไปอยู่เหมือนกัน
อันนี้จะจะซื้อแบบว่าไปซื้อจริงจังเลยหรือว่าจะแบบว่าแค่
อ๋อยังยังยังคือเป็น plan ที่ผมคิดไว้ว่าอนาคตผมอยากไปอยู่ภูเก็ตเฉยๆยังไม่ได้มองว่าจะซื้อบ้านที่ไหนอะไรยังไง ครับ อ่าชอบอยู่ธรรมชาติภูเขาน้ำตกน้ำตกก็มีนะนะฮะแล้วก็ทะเลด้วยครับผม
โอเค โอเคอ่ะพี่เปิด insert ก่อนค่ะ